ลูกค้าคะลูกค้า วันนี้ไปเจอรถสวยราคาดีมากๆมาอีกแล้วค่ะ ก็เลยรีบหยิบกล้องมาไลฟ์ให้ดูกันแบบรัวๆเลยนะคะ ตัวนี้ Mitsubishi Triton ปี 2011 กระบะแคป เครื่อง 2.4 เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power ให้มาครบๆ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ช่วงล่างโอเคเลยค่ะ คันนี้ราคา 59,000 บาทนะคะ รถอยู่กรุงเทพ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานเบาๆ ราคาน่ารัก คันนี้คือดีเลย ก็เลยเอามาบอกต่อกันค่ะ เผื่อมีใครกำลังหาอยู่ โทรสอบถามเจ้าของได้เลยนะคะ 080-931-6907 แม่ขอพูดแบบรีวิวกลางๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองนัดไปดูรถจริงก่อนนะคะ จะได้เช็คเองทุกจุดให้ชัวร์ๆค่ะ รถสวยราคาไม่แรงเลยหยิบมาบอกต่อเฉยๆ ไม่ได้ขายเองนะคะลูกค้า
โอเคค่ะทุกคน มาแล้วค่ะคันที่ 2 ของเรา วันนี้แม่ค้าขอหยิบมาให้ดู เพราะเห็นว่ารถสวย ราคาไม่แรง แบบนี้ใครหาใช้งานคือคุ้มจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ Ford Ranger 2.5 Open Cab ปี 2008 ตัวสูงแท้จากโรงงาน ราคาตัดสดเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ราคานี้คือแบบเห็นแล้วหยิบมาบอกต่อเลยจริงๆ เครื่อง 2.5 ดีเซล ตอนเครื่องตัวสูง พร้อมใช้งาน เล่มทะเบียนครบ รับประกันการโอน ภาษีตามปี รถอยู่ปทุมธานีคลองหลวง ไกลมอเตอร์เวย์ค่ะ สนใจโทรตรงเลยค่ะ 092-498-6111 หรือดูเพิ่มเติมใน Facebook สมปองคลองหลวง แม่ค้าบอกเลยนะคะ คันนี้เป็นแนวรถที่เห็นแล้วแบบ เฮ้ย เขาดูแลดีจริง เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูต่อ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ
ลิงคันที่ 3 ต่อไม่รอแล้วนะคะ อันนี้คือเห็นรถทรงสวย สีงามๆ และแบบเอามารีวิวให้ทุกคนดูเลยดีกว่า เพื่อใครกำลังหารถเก่าใช้งานดีๆ ราคาน่ารักค่ะ นี่เลยค่ะ Isuzu TFR 1993 รุ่น SLX HPY ราคาเบาๆ แค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีใช้งานได้ปกติ ขับทางไกลได้สบายๆ แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่น ไม่ย้วย สีสวยรอบคัน ทรงดี ภายในสะอาด พวงมาลัย power แท้โรงงาน กระบะสวย พร้อมบรรทุก เอกสารพร้อมโอน ภาษียาวถึงปี 69 เลยนะ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายมากค่ะ สนใจโทรเลยค่ะ 082-270-2219 รถอยู่ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มาค่ะ Mitsubishi Triton 2.5 ตอนเดียวปี 2006 สภาพดีสุดๆ มาให้ชมกันนะคะ รถเครื่องเกียร์ปกติ บอดี้คัสซีสวย พร้อมใช้งานจริง ๆ เลยค่ะ ราคาน่ารักมาก 55,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่บางแค กรุงเทพ เอกสารเล่มครบ ภาษีปี 67 เรียบร้อยค่ะ ใครกำลังหาไว้ใช้งาน เข้าไร่ เข้าสวนหรือขนของได้สบายๆ ไม่ควรพลาดนะคะ โทรสอบถามได้เลย 062-430-6444 ค่ะ แม่ค้าใจดีตอบเอง ช้าอดนะคะ แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น รถพร้อมขับจริง ๆ เห็นแล้วอยากได้เลยค่ะ ทุกคนลองโทรถามก่อนแล้วมาเจอตัวจริงนะคะ เอาละจ้า คันที่ 5 Mitsubishi Triton แคปเปิดได้ ปี 2018 เครื่องดีเซล 2.5 มือเดียวป้ายแดงนะคะ สวยจะจัดหน้าหลังเดิมๆเลย รถสวยพร้อมใช้จริงๆ ค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นช่ำๆเลยนะคะ ใครกำลังหากระบะไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน ต้องดูคันนี้เลยค่ะ เล่มชุดโอนพร้อม ภาษีปี 67 เรียบร้อยนะคะ รถอยู่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สนใจสอบถามโทร 093-603-6229 ค่ะ บอกเลยว่าเป็นมือเดียวป้ายแดง คันนี้สภาพดีมากๆ เหมาะเอาไปใช้งานทุกวัน หรือเอาไปบรรทุกของก็สบายสบายค่ะ ใครอยู่ใกล้แถวสงขลามาชมตัวจริงได้เลยนะคะ สภาพรถเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ราคาสดสุดๆ แค่ 178,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัดสดได้เลย ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ ใช้ดีใช้งานได้ทันที นี่แหละไททันแคปเปิดได้ปี 2018 เครื่องดีเซล 2.5 มือเดียวป้ายแดง รถสวยพร้อมใช้ ต้องรีบเลยนะคะ ใครสนใจโทรเลย 093-603-6229 ค่ะ ไม่ต้องรอ ของดีแบบนี้มีคันเดียวจริง ๆ นะคะ มาต่อกันเลยนะคะ คันปิดท้ายของวันนี้แล้วนะ แม่เอามาฝากแบบสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะลูก แม่บอกเลยว่าเห็นแล้วมันจี๊ดมาก แม่ละหยิบมาบอกต่อให้ทันที ไม่ได้คิดค่าคอมอะไรนะคะ แค่เห็นรถดี แม่ก็แชร์ค่ะ คันนี้เลยค่ะลูก Isuzu D-Max ปี 2004 เครื่อง 3,000 Direct นะคะลูกๆ ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทน เครื่องเกียร์ปกติใช้งานดีมาก สีคือสวย ภายในคือโอ้ยสะอาดแบบไม่ต้องทำเพิ่มเลย คุ้มสุดแม่เห็นแล้วชอบจริงๆ ราคาเบาๆเลยค่ะลูก 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครหาเข้าไร่เข้าสวน หาไปใช้งาน เดินทางไกลได้เลย แม่ว่าคุ้มมากค่ะ รถอยู่ลาดกระบัง คุ้มเกล้า 52 นะคะลูก สนใจโทรตรงได้เลยค่ะ 081-742-6785 โทรไปบอกว่าเห็นจากแม่ในไลฟ์แม่คะเผื่อคุยราคาได้นิดนึงนะ โอเคค่ะลูกๆ วันนี้แม่พาเดินดูครบทุกคันแล้วนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบเลยนะนะ แม่ขอเตือนเหมือนเดิมนะคะ อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริงเด็ดขาด ดูรถให้ถูกใจค่อยตกลงกันนะคะลูก ปลอดภัยไว้ก่อน ฝากกดติดตามให้แม่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรวมรถสวยๆแบบนี้อีก คลิปหน้าแม่จะหาเด็ดกว่านี้มาให้อีกค่ะ